เครื่องเลื่อยวงเดือนนะครับหรือที่เราเรียกว่า circular saw นะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนอื่นที่จะ เรียนรู้เรื่องของชิ้นส่วนประกอบต่างๆของ เครื่องเลื่อยวงเดือนนะครับ เราก็ต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับความปลอดภัย ในการปฏิบัติงาน นะครับทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ที่ช่วยในการป้องกันอุบัติเหตุนะอันแรกเลยก็ หมวกนิรภัยนะครับหมวกนิรภัยป้องกันเรื่องของวัสดุของแข็ง กระทบ ไม่ให้โดน อันที่สองนะครับก็คือถุงมือผ้าใช้ป้องกันนะครับ วัสดุ ที่เกิดจากสิ่งมีคมหรือเศษวัสดุพวกสมมุติว่าเป็นเศษเสี้ยนของไม้ โดนผิวมือเราทำให้เกิดอุบัติเหตุตรงนี้ นักศึกษาอันดับ3คือ นี่ที่ครอบหู กันเสียง นะครับการที่เกิดจากมลพิษทางเสียงทำให้หูเราเกิดอาการอื้อหรือไม่ได้ยินนะครับป้องกันเวลาขณะเราทำงานนะจะมีเสียงเครื่องจักรค่อนข้างเสียงดัง อันที่4นะครับอุปกรณ์ตัวที่4ก็คือแว่นตานิรภัยนะครับแว่นตานิรภัยเนี่ยประโยชน์ของเขาคือป้องกันเศษไม้ เศษฝุ่นละอองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะกระเด็นเข้าสัมผัสตาเรา แมสหรือที่เรียกว่าหน้ากากอนามัยนะครับ ใช้ป้องกันฝุ่นละออง จากพื้นที่ปฏิบัติงานครูก็จะมีตัวแทนในการ สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุนะครับเพื่อความปลอดภัยในขณะปฏิบัติงานนะครับตั้งแต่การใส่หมวกนิรภัยนะครับต้องให้รัดกุมนะตัวนี้ต้องให้รัดกุมให้ชิดเพื่อให้เกิดความมั่นคงนะในการทำงานนะครับแล้วก็แว่นตาเพื่อป้องกันเศษฝุ่นละอองหรือเศษไม้นะครับแล้วก็มีแมส นะแล้วก็ถุงมือนะครับถุงมือก็ต้องให้ รัดกุมนะครับ รองเท้าถุงเท้าต้องใส่ให้เรียบร้อยนะครับให้รัดกุมไม่ให้มีสาย เชือกผูกรองเท้าหลุดลุ่ย นะครับผมเผ้าก็ต้อง ให้สั้นไม่ให้ ยาวนะครับถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ให้รวบผม นะครับให้ มิดชิดก่อนปฏิบัติงาน ครับนี่คือการ แต่งตัวนะทีนี้เรามาเรื่องการแต่งตัวนะครับ ก็เสื้อผ้าก็ต้อง กัดกระดุมอะไรให้รัดกุมนะครับ ให้เรียบร้อย นะครับ นาฬิกามีไหมเวลาปฏิบัติงานในการใช้เครื่องจักร นาฬิกามีไหมไม่มีนะไม่มีนาฬิกามีไหมสร้อย คอก็ต้องไม่ใส่นะครับ เสื้อผ้าถ้าเป็นเสื้อแขนยาวก็ต้องรัดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นไปได้ต้อง อย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ขณะปฏิบัติงานจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุในขณะทำงาน นะครับ นักศึกษาครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับส่วนต่างๆของเครื่องเลื่อยวงเดือนนะครับหรือที่เรียกว่า circular saw นะครับ
ก็ การป้องกัน ฝุ่นละออง
ตัวแรกเลยคือ ตัว
แล้วก็
สวิตช์ control ปิดเปิดเครื่องเลื่อยวงเดือนนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกัน2ส่วนคือตัว
รองเท้า ต้องใส่ให้เรียบร้อย
สวิตช์ ปิดเปิดตัว
ไม่มีสาย
ใบเลื่อย ตัวใหญ่นะครับใบเลื่อยตัด
เชือกผูกรองเท้า
หรือว่าซอยตัวใหญ่นะครับ
หุ้ย
แล้วก็ตัว
ผมเผ้าก็ต้อง
control
สั้นไม่ให้
ตัว
ยาว
ใบเลื่อยเล็กที่ใช้ในการ
เป็น ภาพสตรีก็ต้องรวบ
ผ่าหรือตัดไม้อัด ครับอันนี้ต่อไปอันที่2 คือ
ก่อน
พวงมาลัยนะครับพวงมาลัย
นี่คือการ
ที่ใช้ปรับความสูงต่ำของ
ตัวทีนี้เรามาเรื่องการแต่งตัวนะครับ ก็
ใบเลื่อยวงเดือนนะครับซึ่งจะมีด้วยกันอยู่2 ส่วนคือตัว
เสื้อผ้าก็ต้อง กัดกระดุมอะไรให้รัดกุมนะครับให้เรียบร้อย
พวงมาลัยที่
ครับ
อยู่ด้านนอกเนี่ยเป็นตัวปรับใบเลื่อย วงเดือนที่เป็นตัวใหญ่นะตัวใหญ่ส่วนตัวข้างในเป็นตัวปรับพวงมาลัย เป็นใบเล็กที่ใช้ในการผ่าไม้อัดนะครับ ส่วนนี้คือพวงมาลัย ตัวต่อมาคือไอ้พวงมาลัยที่เป็นปรับ ตัวปรับไปที่เป็นให้ได้มุมตามองศาที่กำหนดในสเกลตัวนี้นะครับที่คือตรงนี้ นะ ทีนี้อันที่3คือ รั้ว รั้ว ใช้ในการปรับขนาดระยะ ในการผ่าไม้นะครับหรือตัดไม้ นะครับตัวรั้วหรือเรียกว่าเฟ้นนะเฟ้นรั้วตัวนี้จะมีส่วนประกอบของเขาอยู่ที่1นะครับ ก็คือตัว แกนปรับ แน่นนะครับแกนปรับแน่น กรณีที่ว่าเราปรับขนาดระยะปุ๊บ นะเราปรับแล้วเราก็ล็อกตัวปรับแน่นแล้วก็สามารถปรับตัวปุ่มตัวนี้ให้ละเอียด อีกทีหนึ่งได้ตามขนาดที่เราต้องการระยะที่เราต้องการนะครับ ตามสเกลนะอันที่สองคือ ไอตัว แกนที่ใช้ บังคับตัว รั้วนะครับให้เกิดความตึงนะให้ตึงให้รั้วไม่ขยับเขยื้อนในขณะที่ว่าเราผ่าไม้นะ ผ่าไม้ สองเมื่อเราปรับให้ขนาด แกนรั้วได้แล้วเนี่ยเราก็จะใช้ตัวล็อก รั้วล็อกแกนรั้วเนี่ยก็คือเรียกว่าการล็อก รั้วนะครับกดลงไปนะครับทีนี้รั้วเราก็จะแน่นไม่ขยับเขยื้อน นะ พอเราใช้งานเสร็จเราก็ ปรับในระยะต่อไปแล้วก็แค่คลายก้านล็อกออกนะครับแล้วก็คลายแกนนะครับ ยกตัวแกนระดับออกเราก็สามารถ ปรับขนาดระยะได้ นะครับอันนี้คือตัวที่3นี่เราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้เครื่องจักร ให้เกิดความปลอดภัย ตัวนี้ที่ครูจะสาธิตหรือแนะนำเราคือเครื่องเลื่อยวงเดือนนะครับหรือ circular saw นะครับ อันดับแรกเลยนะครับก่อนที่จะ ใช้เครื่องเราต้องเช็คก่อนว่า ตัวที่เราจะทำงานเนี่ยขนาดเราวัด ได้ขนาดหรือยังเช่นเราจะผ่าไม้ที่มีขนาด5เซนนะครับขนาดรั้วมาถึงใบได้5เซนหรือเปล่านี่คือการวัด2ก็คือ รั้วเนี่ยมันมีแกนมันแน่นมันตึงไหม นะครับแกนแน่นตึงไหมโดยการเช็คว่ามันมีการเขยื้อนของตัว รั้วหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็คือแน่น ครับ2ก็คือการเช็คว่าใบเลื่อยที่เราจะ มาผ่าชิ้นงานเนี่ย เราต้องตั้งให้สูงกว่าชิ้นงานนะครับ1/4 นิ้วว่าได้ถูกต้องไหม ขั้นตอนต่อไปคือการ ป้อนชิ้นงานที่เราจะใช้ในการผ่าหรือซอย นะครับต้องมีความยาวที่พอเหมาะนะครับไม่สั้นเกินไป นะครับถ้ามันสั้นมันจะทำให้เกิดอันตรายได้ถ้าสั้นลักษณะนี้ ก็อันตรายโดยเฉพาะก่อนเข้าชิ้นงานมีการผ่า หรือ อาจจะชิ้นงานเล็กแคบอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เกิด อุบัติเหตุได้ ครูจะมาสาธิตการผ่า ชิ้นงานให้ได้ขนาดอันดับแรกเลยคือเราต้อง วัดขนาดก่อนเพราะว่าเราจะผ่าไม้ที่มีขนาด10เซนเราต้องวัดก่อนว่า จากรั้วมาถึงใบเลื่อยในเนี่ยได้ขนาด10เซนไหมนะครับตรงนี้ต้องให้ได้10เซนก่อน แล้วก็ อีกอันนึงก็คือเช็คนะครับเมื่อกี้ก็ดูจากสเกลนะว่าสเกลได้10ไหมระยะได้10ไหม พอเช็คความถูกต้องแล้วก็มาดูรั้วเกิดความแข็งแรงไหมนะครับ เราก็ทำการผ่า การผ่าเพื่อให้ความปลอดภัยเนี่ย เราก็ต้องมี ไม้ในการส่งหรือการป้อนชิ้นงานนะครับเพื่อไม่ให้ ร่างกายเราโดยเฉพาะนิ้วมือแขนอะไรต่างๆเข้าไปอยู่ ให้ห่างจากใบเลื่อยเพื่อให้เกิดความปลอดภัยผ่าแล้วก็ต้องมีตัวประคองไม่ให้ไม้ มันเกิดการ สะบัดหรือ ดิ้นนะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตการผ่า ก็ต้องให้ใบเลื่อยมันหมุนได้ความเร็วรอบของมันก่อนนะครับถึงทำการผ่า นี่คือผ่า ก่อนจะจับชิ้นงานนะครับ ต้องให้ใบเลื่อยหยุดนิ่งสนิทซะก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าใบเลื่อยยังหมุนอยู่นะครับ ก็จับชิ้นงานนะครับ ใบเลื่อยต้องหยุดนิ่ง ไม่มีการหมุนแล้วแล้วค่อยเอาชิ้นงาน มาออกมา ขั้นตอนต่อไปคือครูจะสาธิตการใช้เลื่อยวงเดือนหรือ circular saw เนี่ย มาดัดแปลง โดยเพื่อที่จะ ทำการบังใบไม้ การบังใบไม้เหมาะกับการทำวงกบประตูหน้าต่าง ที่เป็นไม้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยต้องปรับขนาด ตัว รั้วกับตัวใบเลื่อยให้ได้ก่อนครูจะทำบังใบที่มีขนาดความลึกของบังใบเนี่ย ของบังใบ 1.5 เซนความกว้าง 3 เซนนะครับครูก็จะมา ตั้งความสูงของใบเลื่อยวงเดือนเนี่ย สูงจากแท่นเครื่อง 1.5 เซนติเมตรก่อนนะครับ แล้วก็ความกว้าง วัดจากใบเลื่อยนะครับ ถึงรั้ว 3 เซนก่อน นะครับ ผ่าความลึกความกว้างให้ได้ก่อนนะครับ ครูจะเปิดเครื่องเลย แล้วก็รอให้รอบมันได้ ก็จะได้ ความลึกที่ 1.5 เซน ความกว้างที่ 3 เซนติเมตร นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะตั้งเครื่อง ที่ ความกว้าง 1.5 เซน แต่ใบเลื่อยต้องมีความสูงเท่าไหร่ครับ 3 เซนเพื่อให้ชิ้น ไม้ส่วนที่เราไม่ต้องการออกให้เป็นบางใบนะครับเราก็ตั้ง ครับแล้วก็เปิดเครื่อง พอขาดแล้วเราก็ปิดเครื่อง รอจนกว่าใบมีดเป็นไงครับจะหยุดนิ่งก่อน ถึงจะไปหยิบชิ้นงานเรามาได้ นะครับ หรือ ถ้า ชิ้นงานเรามีขนาดยาวก็ต้องมี ผู้ปฏิบัติงานอีกคนอยู่ฝั่งโน้นเพื่อประคอง ชิ้นงานเราให้สุดออกไปนะครับ ชิ้นงานเราก็จะได้บางใบแบบนี้นะครับที่มีขนาดความกว้างเท่าไหร่3 เซนลึก 1.5 เซน ผู้จะพามา สอนการถอด หรือเปลี่ยนใบนะว่า เราจะบำรุงรักษาแบบไหนถ้าในกรณีที่ใบเกิดการชำรุดเราก็เปลี่ยนนะมาดูก็เราก็ยกตัว ประกบนะครับตัวช่อง สำหรับใส่ใบเลื่อยนะครับสำหรับใส่ใบเลื่อย นะเสร็จแล้วเราก็ จะต้องหมุนใบเลื่อยตรงนี้ให้ขึ้นมาให้สูงให้ใบสูง นะให้ได้ ครึ่งใบนะให้ได้ครึ่งใบเลยเสร็จแล้วก็ใช้ อุปกรณ์ในการ ถอดใบเลื่อยก็จะมีหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ ประแจน็อต นะครับหกเหลี่ยม นะครับ ก็จะมีตัวก้านใช้สำหรับ ผ่อนแรงในการคลาย น็อตนะครับเราก็ใส่ตัวประแจหกเหลี่ยมนี้เข้าไปในตัวน็อตนะ เข้าไปในตัวน็อตแล้วก็ เอาหกเหลี่ยมเข้าไป ตรง ช่องในการคลายนะครับเสร็จแล้วก็ลักษณะการถอดน็อตเนี่ย โดยปกติทั่วไปเครื่องจักรไม่ว่าจะเพศไหนเนี่ยเวลาถอดเราต้องถอดลักษณะ เป็นไงตามเข็มแต่ถ้าเราจะทำให้น็อตแน่นเราก็เป็นไง ทวนเข็ม นะทวนเข็มกลับกันนะครับเกลียวกลับกัน นะเสร็จแล้วเราก็ใช้ นะครับใช้ ตัวนี้แล้วก็ทำการ โยกไปนะครับปึ๊บน็อตตัวนี้ก็จะคลายออกมา น็อตจะคลายออกมา เสร็จแล้วก็ หมุนออก นะ นี่ลักษณะการคลายก็คือ เราต้องหมุนเป็นไงครับตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าเราจะให้แน่นเราก็หมุนทวนเนี่ย คลายน็อตออก แล้วก็เอาตัวประกับแหวนประกับออก แล้วก็ถอดใบ รูของตัวใบ จะมีรู diameter 1 นิ้วโดยปกตินะของแกนตัวเครื่องนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ประกอบคืนถ้าได้ใบใหม่เราก็ประกอบคืน ที่เดิมนะแล้วก็ย้อนคืน นะหมุนไปไงครับทวนเข็มนะ แล้วก็ใช้ แหวน หกเหลี่ยมประแจ แหวนหกเหลี่ยมวาง ก็ใช้ แล้วก็ใช้ ก็ขันตึงแน่น
หลังจากใช้เครื่องเลื่อยวงเดือนเสร็จนะครับ เราก็ทำการปัดกวาดเช็ดถู ด้านบนเนี่ยเราก็จะปัดนะครับ โดยใช้ไม้กวาดเนี่ยปัดเอาฝุ่นออกก่อน หลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำมันเครื่องนะครับ เช็ดชโลมนะครับ รวมถึงใบเลื่อยด้วยนะครับ แล้วก็รั้วนะครับรั้วด้วยนะครับ ส่วนบริเวณด้านรอบๆเนี่ยเราใช้ไม้กวาดนะครับ กวาดผงขี้เลื่อยนะครับ ออกแล้วก็เก็บนะครับเอาไปทิ้ง แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ตรงนี้จะเปิดประตูออกมานะครับ จะมีขี้เลื่อยอยู่ เราก็ต้องทำการตัดขี้เลื่อยออกไปทิ้งเหมือนกันนะครับ ถ้าหากเราไม่ได้ใช้นะครับ ตัวเครื่องเลื่อยวงเดือนเนี่ยเป็นเวลานาน เราก็ทำการนะครับชโลมน้ำมันนะครับที่บริเวณใบนะครับ แล้วก็ตัว เครื่องทั้งหมดครับตั้งแต่นี่ครับเหล็กบริเวณนี้ก็ทำการชโลมเหมือนกัน ส่วนใบเลื่อยนะครับถ้าหากมันไม่คมเราทำการถอดออกมารับนะครับ หรือว่าเปลี่ยนนะครับเพื่อพร้อมใช้งานในครั้งต่อไปครับ หลังจากใช้งานเครื่องเลื่อยวงเดือนนะครับ เราก็ทำการปัดขี้เลื่อยออกนะครับ ปัดขี้เลื่อยออกก่อนนะครับ ปัดขี้เลื่อยออกก่อน ครับ ตามร่องตามอะไรนี้เอาออกให้หมดนะครับ ครับ หลังจากนั้นครับเราจะใช้ผ้านะครับ ผ้า ชุบน้ำมันเครื่องนะครับ นี้ผมชุบไปแล้วนะครับ เช็ดนะครับทำความสะอาด ถ้าหากเราไม่ได้ใช้เครื่องจักรเนี่ยนานๆเนี่ยเราก็ต้องทำการ เช็ดนะครับ ด้วยผ้าชุบน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดเป็นคราบสนิมนะครับ เพื่อพร้อมใช้งานในครั้งถัดไป ครับ ส่วนไปเรื่อยเราก็ทำการเช็ดครับ เช็ดไปเรื่อย นะครับเช็ด ครับ และนี่ก็คือวิธีการบำรุงรักษาเครื่องเลื่อยวงเดือนครับ ขอบคุณครับ